ธุนะคะ ขอให้ปลอดภัยไร้กังวล ก็เลิกดียามดีนะคะ ใส่แล้วก็จะได้
ยังมองให้
ดีนะคะ วันจันทร์
แม่นบ่
เหมือนที่
ข้าวแล้วมันไม่มาละข้าว
คำใสยิ่งไม่มีอะไรเนาะมีแค่ฝาสัง
ไปไปมามาร้านที่กังวลที่สุด กลับกลายเป็นร้านที่ยกง่ายที่สุด
อืม
<laughs> ไม่ถึงนาที
ร้านที่ว่ากลัวจะ
<laughs> นะครับเพราะเป็นร้านเดียวเนาะนะที่
เพราะว่า
เทปูน เสาติดกับการเทปูนเอาไว้นะฮะ
ข้างในมันไม่มีอะไรเสือมีแต่โครงเหล็กแล้วก็ฝาสังกะสี
อ้าวนะฮะก็ยกเรียบร้อยแล้วนะร้านป้าคำใสนะฮะ
มันก็จะเบาที่สุดด้วย ก็จะเบาด้วย ตอนนี้ยกขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะก็ เก็บข้าวเก็บของนะคะเก็บอุปกรณ์ใส่รถก่อนนะ
เร็วจริงๆนะ แป๊บเดียวนะฮะ
ถ้าแบกไปมันก็คงจะหนักเนาะ
ป้าคำใสยกมือขอพรองค์ปู่ ไม่ถึง1 นาทีเลยนะฮะยกร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เห็นยกมือสาธุอยู่เนาะเมื่อกี้นี้
สาธุไม่ถึง1 นาทีเลย <laughs> เร็วมาก
ขึ้นเลยเนาะ
สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ
งามมานี่ได้ไหมเนี่ย
อ้าวไปยกมาเลยพี่นี่
เอายกมานะ
ไปยกมาเลย
แล้วลุงจะให้ปลูกเหรอ
นะฮะ อะไรครับ
ฮะ
อะไร
ยกจากบ้านนู้น จากบ้านพลงามโคกมาตั้งไว้นี่
เอาแล้วบ้านหลังที่กกอกล่ะ
ยก
แบบว่าเอาร้านไปตั้งแล้วก็เสื้อผ้านี่เอาเข้าร้านแล้วก็ยกไป อ๋อที่ไม่ยกไปนี่คือเอาไว้ไปยกเข้าร้านเลยเนาะก็
ปลูกเสื้อผ้าเข้าไป
ขน เอาร้านไปตั้งแล้วก็มา
คาดว่า ไม่แต่อย่างน้อยก
ยกเสื้อ็ผ้าเข้าไปเลย
ต้องรอให้ทำหลังคาต่อเติมเสร็จก่อน
ยกเข้าไปไว้ก่อนก็ได้
ยกไปไว้ก่อนอย่างนี้บ่ แล้วก็ตกแต่งไปทีหลัง
ค่ะ
ต่อเติมไปทีหลังบ่
มันต้องเอาหลบแดดก่อนไง
อ๋อนะฮะ
นี่มันตากแดดในสีมันจะ
อันนี้คือคลุมไว้ก่อนนะทุกคนนะครับ
คุมไว้ก่อนเพราะว่าแดดแรงมาก ขนาดเรายังทนไม่ไหว
อ้าว มีข้าวมาส่ง
อ้าว ข้าวมาแล้วนะคะกับข้าวของ
นะเท่าที่ทราบก็เห็นบอกว่าทางบรรดาร้านค้านะฮะทั้ง4ร้าน4เจ้า4ช่องนี่นะครับผมเขาก็จะสั่งข้าวเนาะนะฮะมาให้กับทีมงานนะฮะทีมช่างเนาะนะฮะ
เดี๋ยววางนี่ก่อนก็ได้
ทั้งหมด20กล่องนะ5ร้านไอ้4ร้านร้านละ5กล่องนะ
จ่ายเงินสดเลยนะ เอาไปให้ลุงเลย แม่คำใสอยู่ไหน แม่คำใส
มีข้าวจากร้านอะไรเนาะ
ข้าวจากร้านไหนคะ
ร้าน ต้องแวะค่ะ
ร้านต้องแวะ นะร้านต้องแวะนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
อยู่ก่อนถึงนาลุงพลนะฮะประมาณ1 กิโลก่อนถึงนาลุงพลนะครับผม
ที่สั่งมากะเพราอย่างเดียวค่ะ
นะบริการส่งถึงที่เลยนะครับ
กะเพราไม่มีไข่ดาวค่ะไม่ได้สั่งไข่ดาว ร้านหาที่
โอ้ยช่องเดียวเนาะ <laughs> ช่องเดียวเนี่ยบังทุกช่องเลย <laughs>
เขาต้องเป็นดารา
เออโอ้ยาย
ดารานางแบบไง
<laughs> ซูมเอาก็บ่ได้บ่ยาย
อันนี้ก็สี่คน สี่คนที่จ่ายเงิน
เจ้าของร้าน
สี่คนที่จ่ายเงิน เฮ้ยสามไหม
<laughs> อ้าว
เพราะว่าผมจะเอากับยายให้นี่ ยายให้นี่เอาต่างหากอันนี้สามคน
อ่ะทุกคนนะไปดู นะหลังจากที่ยกไปแล้วทั้ง4ร้านนะฮะสถานที่ ตลาดนาคาบุรีนะตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับผม
ใครจะมาก่อนเพื่อนนะครับ สร้างก่อนเพื่อนแต่ย้ายหลังสุดท้ายนะครับ
<laughs> สร้างก่อนเพื่อนแต่ย้ายหลังที่สี่
ที่หลังสุดครับผมหลังนี้นะครับ
<laughs>
นั่นบ่
แม่น
โอ้
เราสั่งก่อนหมูดิ
ย
มือเดียวอะมือเดียวแล้วครับ
ความจริงนะเขาเทพื้นก่อน
นี่นะครับผม
แต่ว่าแม่เขาใส่เทพื้นที่หลังมันก่อน
หลังที่4หลังที่3หลังที่2แล้วก็หลังที่1นะฮะนี่คือสภาพ หลังจาก move on เสร็จแล้วนั่นเองนะครับผม เจ้าของร้านเร็ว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 วิ่ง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  <laughs> ตอนอยู่ที่เดิมเนี่ยอยู่ติดกันนะฮะแต่พอมาอยู่ที่ตลาดน้อยลุงพล อ้าวไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันเหมือนเดิมแล้วต้องแยกกันอยู่นะฮะ ของลุงจิมก็มาอยู่ล็อกแรกเนาะนะครับของหมวดฟื้นนนไปอยู่หลังสุดท้ายนะร้านที่4นะครับ ต้องห่างกันแล้วมาอยู่ที่นี่นะ
พี่น้อง
อากาศก็ร้อนระอุจริงๆนะฮะ ร้อนมากๆนะฮะ ทีมช่างรอด นะสุดยอดจริงๆนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs>
หลังของพ่อฟื้นนะคะ
นะฮะมาไล่ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะ หมายเลข1จิมมี่เรื่องจริง หมายเลข2แอนแฟมิลี่ หมายเลข3ชิดปากแปร
ตรงนี้แหละ เพราะว่าผมจะเอาฟอกนิกกี้เป็นถังขยะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วนะคะ FC ทุกท่านนะคะ
ดูให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะว่ามีแต่คลิปยกบ้านนะคะวันนี้นะคะ
ขึ้นยังไงสิเขาต้องเอา
เหลืองน้ำเงินแดงเขียว
ยังมาลงดี เอาหลานยังมาลงดีเดี๋ยววะ
เหลืองน้ำเงินแดง
ฮะ เจ้าไปคือผู้ข่อยมาคาราโอเกะ
<laughs> ตรงไหน อ๋อ อ๋อ ตรงลานปูนสนามกีฬาตรงนี้
เขาต้องสำรวจ
น่าจะลงคาราโอเกะ
คาราโอเกะนะเจ้าก็คือผู้ข่อยข่อยบ่กล้าเว้า
เออ
ข่อยเลยมาถามเจ้า
ใจตรงกัน
ใจตรงข่อยอะดีเนาะ
<laughs> เออ
แล้วใครจะร้องจับไปได้ป่ะ
ได้เจ้าแล้วแดนเซอร์
ได้ร้องบ่เป็น
เอาชั่วโมงละ เจ้าเป็นแดนเซอร์
เออคิดเป็นชั่วโมงเนาะ
แดนเซอร์โอเคได้แต่ถ้าว่าจับไมค์ร้องเพลงเนี่ยไม่เอาเด้อเพราะว่า
เออนะคิดเป็นชั่วโมงนะ <laughs> ชั่วโมงละ100อะไรก็ว่าไปเนาะอืม
เท่าไหร่ยายสมอน
อย่างเงี้ยได้อยู่แต่ถ้าให้ร้องเนี่ยขอบาย <laughs> อายเพื่อน
มาแล้วนะคะมาแล้วเตรียมยกแล้วงานนี้
แค่ ซ่อมแซม
เตรียมยกแล้ว
โอ้ย <laughs> เสีย นะ ก็สรุปว่าใช้เวลาทั้งหมดในการ นะยกร้านทั้ง4ร้านนะ เพียงแค่2ชั่วโมงเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งตอนแรกพี่เสือกะเอาไว้หรือคาดเอาไว้ว่าประมาณ4ชั่วโมงนะ แต่ปรากฏว่า เร็วกว่าที่คิดนะทุกคนนะฮะ
คุณลุง
อืม
เพราะว่าเพิ่นต้องเอาสังกะสีออก
ครับ
เพราะว่าเขาตะเกาะไม่ได้ตะเกาะข้างล่างเขาตะเกาะข้างบน
ใช่ เวลา
บอก
สลิงมาเกี่ยวนะฮะ เขาต้องเกี่ยวด้านบนเนอะนะฮะ
จ้ะ
คุณลุงก็จะเป็นคนที่นี่นะครับ
ใช่ใช่ เอาออกนะคะ
ดูแลนะฮะ
นี่ค่ะตั้งแต่เช้าเลยนะ
ในการ ถอดสังกะสีออกนะฮะส่วนด้านข้างนะฮะ
ต้องขอบคุณคุณลุงนะคะ แล้วก็
แล้วก็ สลิงถึงจะงับได้นะครับ
คนเนาะทีมงานผู้ชาย แต่ส่วนมากคุณลุงก็จะเป็นหลักนะ ต่อไปหลังนี้ ง่ายที่สุดเลย มานี่แล้ว
อยู่ไหนจะกัน
มานี่นะร้านแล้วนะคะนี่นะคะ ร้านแล้วพี่น้อง
รถยก
ตอนนี้ก็เหลือ
ทางก็ยกไปเลยเนาะ
วางสังกะสีด้านบนนะเดินไฟแล้วก็เดินสายอินเทอร์เน็ต นะแล้วก็ย้ายของเข้าร้านก็
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวจะมาสรุปนะฮะ หลังจากที่ยกเสร็จครบทั้ง4ร้านแล้วนะครับผม